RX 350รถอะไรอะพี่
ลูกค้า Lexus โอเคปะ คันนี้ทำอะไรอ่ะ
นี่ตั้งศูนย์อยู่พี่
รีวิวสินค้านะครับอ๋อลูกค้าท่านนี้ มาจากอยุธยานะครับแล้วคันนี้ทำอะไร
นี่ก็เปลี่ยนโช้คพี่อันนี้เป็น
ตัวนี้
ฟิน RS
Mitsubishi Mirage เปลี่ยนฟิน RS นะครับอันนี้ลูกค้ามาจากอยุธยา ตัวนี้สินค้าเป็น TEIN EnduraPro Plus ใส่กับ Lexus RX 350 นะครับ ปรับได้ 16 ระดับ นี่ตัวปรับอยู่นี่ เดี๋ยวไปติดตั้งแล้วก็ปรับเซตตั้งศูนย์นะครับลูกค้ามาอีกคันแล้วครับ น่าจะมาให้เช็คโช้คอัพ หลังจากติดตั้งเดี๋ยวไปดูกันว่า feeling เป็นประมาณไหน หลังจากติดตั้งนะครับตัว Lexus RX 350 กับเจ้า TEIN EnduraPro Plus นะครับ ปรับ 16 ระดับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไป test มาแล้ว แล้วอันนี้อยู่ในขั้นตอนของตั้งศูนย์นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับหกเก้าออโต้วีล